เร็วๆ นี้
อ้าว
อ้าว โดนเลย โดนเลย โดนเลย
อะไรนี่ โอ้โห ไม่ฟิวเลยอะ นอนก่อน นอนก่อน เป็นได้ด้วย
อ้าว โอ้ย คนเตี้ยตีก็ไม่ได้นะ
ลงตามลงตามหัวน่ะ ลงตาม โอ้ย
โอ้โห ตีก็ไม่โดนเนาะ
เออ ตีก็ไม่โดนเนาะ
กูอยากให้เขาตีโดนหัวใจกู
โอ้
เอาลงมาด้วย เอา โบ้ กูน่ะมาแต่ว่า เอาลองตีมันให้ลูกพี่ไปบ่แนว ไอ้สมใจอยากตีบ่แนว
นะ เป็นเน็ต เป็นเน็ต
อะ
เป็นเน็ต
ไอ้
ไปเป็นเน็ต
โอ้ย
ไปเป็นเน็ตเดี๋ยวนี้ อ้าว ตีไม่โดนเลย เอ้ย โอ้ เอาใหม่ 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 โอ้ โอ้ ตีไม่โดนเลย
ลอง
โอ้ ตีไม่โดนเลย
มึงเป็นตัวเสียเจ้าแม่
ไปโทษใส่เขาสิ
มึงอยู่วัดดีๆ แล้วมึงไม่โดนนะ โอ้ ไม่ได้ตีแบตเลย แล้ว โอ้ มาถ่ายรูปน้องกันปะ มาถ่ายรูป มา เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะครับ โชคดี โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปไปนะ
ครับ
ถ่ายรูปคนสวย
มีอะไรจะคุยไหมเนี่ย คุยยังไงบ่ แม่ นี่ตาแล้ว มีอะไรจะคุยกันหน่อยไหม วันนี้เอาจะเขินจะเขิน เอามีอย่างสิเขาเจ้างามบ่ เพื่อนนะ มีอะไรจะคุยไหมเนี่ย คุยยังไงบ่ แม่ นี่ตาแล้ว มีอะไรจะคุยกันหน่อยไหม วันนี้เอาจะเขินจะเขิน เอามีอย่างสิเขาเจ้างามบ่ เพื่อนนะ